อ่ะ
พัฒนาไงไม่ใช่
ใช่อ่ะ
มันค้าง ขากลับอ่ะมันน่าจะมีตู้นอนนะ จะนั่งไปลงกรุงเทพอ่ะ
ก็ ตู้นอนมันจะเป็นหัวจามมันจะเป็นแบบโหดึกเลยอ่ะแบบเที่ยงตีสอง
ใช่ใช่หนูจะนั่งรอบดึกอ่ะจะนั่งไปลงกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
นั่งตู้นอนได้ปะ
ได้แต่ต้องจองก่อนถ้ามันไม่เต็มนะ
หรองั้นเดี๋ยวพอลงสถานีนนท์ก็จองเลยได้ปะ
ใช่ก็รีบจองจองในแอปก็ได้แอป D-Ticket อ่ะ
พี่จองให้หนูได้ปะ
โอเค ฮะเดี๋ยวมันต้องกรอกชื่อกรอกบัตรประชาชนไงมันจะยุ่งหน่อย
มันต้องลงทะเบียนอีก อ๋องั้นเบจองหน้าแหละ
จองเคาน์เตอร์น่าจะง่ายกว่า เอ๊ะเที่ยวให้สนุกนะ
บ๊ายบาย
บาย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่255ต้นทางจากสถานี Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ